อยากให้อยากให้แม่อ้องอุ้มบ่ลูก
เจ้าซะ
เช้าเช้าเช้า
โอ้โห
ป้าเมื่อก่อนเด้อ
นั่ง
ป้าเมื่อก่อนเด้อ
แล้ว
เออเมื่อก่อนกินนมเด้อลูกเด้อ
บ๊ายบายนะไว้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 
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เศร้าเศร้าเศร้า
บ๊ายบายแม่น้องวีบ๊ายบายคุณนั้นให้
อืมเจ้า
ถอดออกแล้วพี่น้องเสือถอดออกแล้วสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้
เออ ตัวนี้หน่อยซุมนี้หน่อย
สาวลาวก็ได้มาทำภารกิจเนาะคือมามอบส่งเสื้อให้น้องแฝดสามเนาะ
ให้มาจะมากกว่าตัวนี้
แล้วก็นมเนาะเป็นจำนวนสองกล่อง
เอาวะ อืม ของอีมันใหญ่กว่าหมู่
สองกล่องสองลังอะไรพี่น้องหรือว่า
แม่นบ่
เสื้อผ้ากันหนาวเนาะเพราะว่าอ้าย
เบอร์หาตัวนี้
จากสหรัฐอเมริกาเพิ่นฝากมาให้เนาะเพิ่น
ตัวนี้เบอร์เจ็ด ของเจ้าได้ลูก
เออ
เพราะว่าเพิ่น
ของเจ้านี่น้อยกว่าหมู่
หนาวแล้วเพิ่นก็เลยคิดเห็นก็ขอขอบพระคุณอ้ายหลายๆเด้อที่ว่ายังคิดพ้อยังคิดถึง
อืม
ลูกๆหลานๆเฮา
สาธุแล้ว
ก็มื้อนี้ก็เดี๋ยวสิให้เบิ่งภาพ
ปีหน้าไปเนี่ยลูก
<laughs> เดี๋ยวสิให้เบิ่งภาพเพราะว่า
ภาพสามแผลเออภาพสามแผล
มื้อนี้เฮาก็มากับทีมงานของเฮาคือ
เบอร์สาม
ทีมงานสาวลาวคนบ้านนอกเนาะพี่น้องก็คือแม่น้องวีเนาะโอ้เจ้าคือเหลื่อมีแน่
สบายด ตอบตอบตะเวน
<laughs> เต่าตะเวนเนาะ
ใหญ่กว่าหมู่
เรียนกัน
ก็ส่งเสื้อที่
เรียนกันเอา
น้อยกว่า
ซื้อมาให้แล้วเนาะอ้อ
ลงกัน
ผู้นี้
ออ่ะเลี้ยวเลี้ยวมาเลี้ยวมาลูก
ผู้นี้น้อยกว่าหมู่คน
เลี้ยวมาเลี้ยวมา
นี้ เบอร์สาม
ปีนาเขา
เลี้ยวมาสบายดีสบายดีเร็ว
ปีนาเขาคุณนะแล้วพูดเลี้ยวของคุณพูดเลี้ยวของกล้องคุณนะ
สบายดีเร็วลูก สบายดี
อ่ะ
นี่เนาะพี่น้องได้หับเสื้อกันหนาวแล้วเนาะนี่คือได้หับเสื้อกันหนาวแล้ว
ตัวนี้น้อยนี่เนาะ
นี่
สอง
นี่ของเพิ่นเอง
สองสูตรซื้อมาให้ผู้ละสองสูตรเนาะพี่น้องคือเป็นเป็นสูตรเลยเป็นสูตรเสื้อกันหนาวทั้งหกพอดีหกสูตรเนาะพี่น้องนี่เพิ่นก็พอดีเป็นตาสั่งเนาะพี่น้อง <laughs> หน้าตะบุตะเบาะอยู่ <laughs> พอดีเป็นตาสั่งเนาะพี่น้องหน้าตะบุตะเบาะอยู่หั่นนะ
อ่ะเรียกเบิ่งนะกล้องคุณนะ
สำคัญว่ามีเบอร์สามเลย
ฮะ เบอร์สามสำคัญบ่
เริ่มเบอร์
ฮะแล้วก็พร้อมกับนมเนาะนมก็อยู่น้ำบ่าไว้พี่น้องน้ำบ่าไว้อินดี้เนาะนมสองกล่องเนาะพี่น้องสองลังแกะเลยบ่าไว้
แกะมาให้กิน มากับเอาแล้วเจ้า
แกะมา
กินบ่นมกินบ่นมรอไปเลยนั่งไปนั่งลงนั่งลงขันอยากมานั่งลง
นั่งลงลูก
เออนั่งลงนานเฮียงการนานเอาเลยแม่ถูเอาถูถู
นั่งลง ทูซ่าก่อนทูซ่า
ถูจ้า เออ
เอาอุ้มเอา
อุ้มเอาเอ อ
เออ
อุ้มเอา
นี่
อุ้มนี่เออ
พี่พี่พี่
อืมถูเอาลูก
โอ้ยอีนางเอาน้ำลังลูกบ่เป็นหยังอีนางนั่น
เออโอ้ยอยากได้อ่ะ
นี่เดี๋ยวป้าแกะให้กินเลย
อ่ะ อืม
นี่
โอ้ยอยากได้
นี่
อุ้มเอาคนละกล่องเอออ่าเธอ
อืมอุ้มอ่ะ นี่ ได้นมนมสองกล่องเนาะพี่น้องจะเขาเจ้าห้องว่าสองแก๊ส
สองกล่องสองแก๊สแก๊สสองกล่อง
สองแก๊สบ่
เออสองแก๊ส
เออนมสองแก๊ส
ว่าสองกล่อง
อีนางสิกินบ่กินบ่โอ
เอาลูก อืม้
ยแกหาย
ง่ายเลี้ยงง่ายกูเนี่ยอ่ะแซ่บบ่
แกก็แกให้ผู้เดียว
บ่แคะ
แกกับบ่เป็นซ้ำแกค่ะ
บ่แคะคนเลย
เออเออ
แหมแก
อ่ะ
เดี๋ยวไปใส่เดี๋ยวไปใส่บาทนี่เอาไปใส่อีนั่งเสียไปไว้ใส่ฮะ
บ่เป็นซ้ำ กิน
ว่า
เอาแม่อยากแก
อืม
มาแก
เอาอ่ะจับกินเองดูลูก
เบิ่งเบิ่งแกหาเด้อ
จับกินเองดู
จับเอาเอามือจับเอา
จับเอาจับเอาดูดดูดเลยดูดเลยดูดเลย
อ่าดูด
เออให้จับให้เลย ให้จับให้
จับอุ้มไว้
เจ้าไห้เซยยังอยากให้
เออ
ใส่นั่นน่ะมันดีเนาะ
เจ้าไห้เซย
เออเอาเอาเมียนเขาสิกินอันเนี้ยเอาเมียนเอาเมียน
เพิ่นให้แม่ไว้ให้ไปยัก
เออให้ให้แม่ฮะแหละ
บ่ได้
เออเออเขาสิเอา
ของคอยจะ
อะ
ไปเชื่องใช้บัดนี้อย่าไปเชื่องใช้แล้ว
ไป เอาเอา
หิว
เอานั่ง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 น้ำป้านี่อ่ะ
อ่ะ
ว้ายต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 ายบาทนี่บ่นั่งเลยนะบาท
วาย บ่บ่นาง
อันนี้กินแล้วได้ผู้นี้นะ
นี่ข่อยได้นุ่มแล้วนั่นน่ะ
จับดีๆ
นี่นี่นี่
กินแล้วได้น่ะยานอืมยังอยากได้นั่งลงมานี่นั่งลงหอยนาไป
อย่างเงี้ยเพิ่นห่วงตัวนั้นนะห่วงตัวเป็นแพ็คนะเพิ่น
เออเออ
นั่งลงหอยนาเพิ่นเพิ่นถ่ายรูปเอา
ไผสิเอาสีไหน อีนางเอาสีไหนสีดูเอาบ่เอาบ่นี่
เอาเอาน้องเฮีย
เอาบ่
น้องเฮียน้องเฮีย
เอาบ่นี่สีนี่บ่
อืมกินเลย
เออ
อ่ะ
เจ้าสะพลเจ้าผ้าเนาะแต่เก่ากะผู้น้อยนี่ซื้อผ้าแต่บ่จักซื้อหยังเดียวนี่บ่ลูกซื้อหยังก็
อืม อืม แป้งแป้งปูปุ๋ย
กระแป้ง อืม
แป้งปุยปุย
แป้งปูปุย
เสือที่สอง
โอ้ยสิว่าว่าเธอหนึ่ง
อ๋อ
จะเตืออะไร
แต่เกิดพุ่น
หลายเออ
เออ แต่แดงๆแต่ออกอยู่หน้า
เออ
เออ
แต่มาแต่ห้องบานห้องหมอพุ่นเนาะ
เออและก็เขาออกอยู่หน้าเนาะ
เขาจะมาเออ นั่นแหละ
ได้ยินอยู่ครับบนแล้ว
ตั้งแต่เกิดเอ้ยแกกินให้มันเบิดก่อนลูกนี่กินให้มันเบิดก่อนนี่
ย่านหมูเอา
เออไผบ่เอาดอกเออเออ
ไปสิ อ่ะอ่ะ
หวงเฮ้ย
ห่วง
หวงยันหมูเอาของเพิ่น
เออ อะไร จับไว้บาทนี่เออบ่มีไปกินดอกบาทนี่เนี่ยผู้นี้เห็นสิสอคอยได้กินกล่องหนึ่ง
อ่า คนมายามหลายเถื่อเลยเด้อใหญ่มากเลยจือไว้เด้อเด้อเด้อนางเด้อเบิ่งเพิ่นมาเลี้ยงซอยเทั้งนมเทั้งไปสัง
ไป ไปมากสี ฮะอีนางโอ้ยตัวนี้อีนางได้สีอันนี้แหละเอ้าผู้นี้ต้องสีนี
อ่า สีชมพูกับสีนี้
้เออผู้นี้ต้องสีนี้
อ่า
ผู้นี้ต้องสีนี้บาทนี่
อ่า
อืมจื้อของไผของมัน
เออ
โอ้มาแล้วแม่โอ้เอานะแม่
อุ้มเอาเอา
อุ้มเอามาดิอุ้มของไฟมันอุ้มอุ้ยของอีลอยนี่นี่ตอนนี้ก็ของอีลอยนี่อุ้มเอาเอาคนละสี
อุ้มเอา
นั่นเพิ่นเอามาให้
<laughs> เอาเอากินให้มันเบิดเด้อกินเบิดกล่องได้จังกินเด้อ
อ่ะ อืมกินอันใหญ่ไวๆ
กิน กินเทื่อละกล่องให้มันอิ่ม
น่ะ น่ากินเลยหานะบ่ได้อ่ะ
อิ่มอยู่ดอกกล่องหนึ่งนี่พอดี
เบิดทะเลมันกินน้ำเป็นบวยเลยได้
เออคันกล่องใหญ่นะบ่ อันนี้มันเป็นกล่องห้ามเด้อันนี้มัน
คนจอกก็ได้
เอาไปเจอมันเถาแย่คือกันเขาบ่ได้กินกินแต่นมเบิดเทอละกล่อง
เป็นกล่องห้าม
ในแถวเนี้ยนะทางว่าบักนมก็ตายบ่
โอ้ยมืออื่นนี่แหละจะไปถิ่มอยู่
เออ
แซ่บบ่ลุง
อืมว่ามันตาย
วันเสาร์พวก
แซ่บบ่
บ่
เอ้ย
อ๋อโจโจโจมันย่อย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 
<laughs> เปื้อนเสือแล้ว
มันย่อยอ้อยมันย่อย
อืมเพิ่นเอาเสื้อผ้ามาให้เอานมมาให้
พูดน่ะเออ มันย่อยเฮ็ดแนวใดคันสั่งเออเพิ่นน่ะเจ้าผ้าอะ
ชุมเจ้านั่นอยู่ไส
น้ำมง
บ้านนโมงบ่
อืม
เออผู้นี้บ่
แม่นแม่นเบิด
ผู้นี้ก็แม่นคือบ่คือกับผู้นี้
แม่นเบิด
เอา
แม่น
เอาบ่แม่นแผนกัน
เอาผู้นี้
<laughs> บ่แม่นแปด
ผู้นี้ยังว่าอยากเขาว่าว่าลูกชาวริมก็สวดหัวเมืองก็มันอยากคือกันผู้ชายเห็นได้ค่ะ
บ่เคย
เออ
มาแต่บักซองแล้วมาเลยบ่เนี่ย
แม่นมาแต่ปากซองน่ะมาเลย
อืม
เอออยู่ในใกล้ๆก็เลยว่าอยู่ไกล
เพราะว่า เพิ่นหาก็ฝากมาให้มื้อนี้
อืมมาแต่สหรัฐ
อ๋อ
เพิ่น
เขาจะเอามาฝาก
แม่นอ้ายเพิ่นฝากมาให้
อืม
กับผู้เพิ่นขอนมมาแล้วช่วงว่าบ่มีนมกินเพิ่น
อืมก็แม่นนั่นแหละวาง
เพิ่นโทรไปขอนำเฮาเฮาก็บ่มีหม้องให้เฮาก็โทรไปขออีกแล้วเฮาก็โทรขอนำอีก
ต่อว่า เนี่ยนี่แหละไปหากะว่ามันซื้อให้ลูกเลยแล้วจะไปรับจ้างบ่ได้อยู่ตะล่อนตะล่อนมันก็ได้พอซื้อแนวอยู่แนวกินให้ลูกให้เมียนี่แหละ
อืม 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 ก็สามคนนี่เนาะ
เมียน่ะก็อยู่แต่เอาลูกสิได้ไปไส
บ่เอาก็จักไผสิเอาต้องว่าสามคนขนาดคนเดียวเฮาก็ยังพอแห้งแหละ
สามคนค่ะ
คือพ่อแม่ยังบ่อยู่เนาะ
สาธุแล้วบ่ว่าบุญเขาคือบ่ได้เจ็บได้ไข้เนาะ
เออ อืม
เขาก็เลี้ยงง่ายอยู่ได้
จัก
อืม
จักสองปีทั้งตั้งหนาซะดีเป็นหนาใหญ่
อืม
อีกปีหน้าก็สิไข้กว่านี้
เรายังว่าเอาเก่งเอาได้คือเฮาผู้เดียวเฮาก็ยังบ่ได้อะไรได้
อันบอนเขานอนนะค่ะมาสิได้ลอยช่อยได้บอนเขานอน
เออ
เออว่ะ
นอนใสอีนางนอนใสฮะ
กับเขาก็สิบ่ได้ยาก
นอนใส
ใส่
พอปานใดเนาะ
ถามดู
ใส
ผู้ใดซื้อปูผู้ใดซื้อแป้งเขาก็สิเสร็จแล้วได้
ใช้ปู
ใส่ปูสิดูใส่ปูเด้
ไป
ใช้ปู
ไป
ใส่ปูเด้
ไปเป็นปู
แน่บ่สิสามบาทนี่แล้วแล้วบ่ได้กินนมแล้วบาทนี่เอาเมื่อ
คนลาวบ่สิ
บ่
เด้อนมน่ะคันบ่บอกใส่ซื้อแป้งเด้สิดูใส่แป้งเด้นะ
ไผเป็นแป้งไผเป็นปูนั่นเด้
เอออันนี้บ่แป้งฮะเจ้าเด้เจ้าซื้อหยัง
คุณ
โอ้พี่แป้งนะ
แป้ง
แม่นบ่ลูกอีนางซื้อแป้งบ่
เออ
แป้งผู้น้อย
ปูอย่าคือว่าแม่นบ่คือแป้ง
แป้งแป้ง
แป้ง
เอออันนี้เด้
ปู
ปู
อันนี้เด้ปูบ่ลูก
ตัว ตัวนี้ปุ๋ยบ่ตัวนี้
เอา
ตัวนี้ปุ๋ยบ่
สีชมพูน่ะ
ปุ๋ยบ่อันเนี้ย
ยิ้มยิ้มปุ้ยยิ้ม
โดยค่ะ ว่าไง
ปุ๋ยบ่
โดยเห็นไหม
ข้างเป็นหยังอย่างแป้ว
ลบ
ล่มว่านนี่ละมาจ้ะ
ฮะ
ลงสองสามมื้อ
อืม
แซ่บบ่แซ่บบ่ขอบคุณลุงแล้วแล้วขอบคุณลุงแล้วแล้ว
ว่าได้ไหม
ขอบคุณอันเนี้ย
ว่าได้ไหม ว่าได้ไหม
เบิ่งนบเด้อลูกเฮียนนบเฮียนนบเด้อบาทนี่เฮียนนบเด้อ
เอาได้ไหม อันนี้นบนี่นบ เป็น นบบ่เป็นเออบ่ทันเป็น
เออเฮียนนบนี่นบงามๆนี่แหละ
อ่า
นี
เอาถ่ายเอาถ่ายเอาพวงงามๆนี่
่ เอ้ย
เออ
กินดี
พอดีอิ่มบ่ลูก
อ่า
อืมพอดีอิ่มฮะแหละกล่องห้ามนี่พอดีมันบ่ได้เสีย
มันกินเถื่อเดียวเนาะ
เจาะอืม
จังบ่บูด
อืมจังบ่บูดคันกล่องใหญ่มากนะมันสิบูด
แม่น
พอดีกินแช่เนาะ อิ่มบ่อิ่มอยู่บ่อิ่มอยู่บ่ ฮะ
ได้คือบ่พากันปากบัดนี้
เออ
ซอยหม้อ ได้กินแล้วซอยหม้อไอ้บ่มีไผปากไผตีงเลย
เออ
อ่า
บ่ได้ปากพี่น้องเอ้ย
ผมมาเบิ่งกันร้อยช่ออยู่ว่าทำลูกแค่ว่าจะมาเบิ่งกัน
เออ ผมว่าตานผู้ส้มมานะ
เออเออมันแต่ว่าตอก
มายืนสะเลาะอยู่
บ่ค่อยเบิ่งก็ได้ว่าเออกระโดดขึ้นได้กันมาฮุบเมียบักแจกบ่เบิ่งสิไปถามเบิ่งว่ามันสิเอาหยังแหน่เมื่อว่าผัวมันมาสิเป็นบ้าหาแล้วตัวเองว่ะ
ตอก
เออ
ของว่าผัวบ่ให้เมื่อ โตก็สิถามว่าชูผัดสิเมื่อได้ได้ว่าสิมาถามนะ
เออ
มันก็เว่าอยู่เด้
อืม ก็ได้ อีกหน่อยเฮาก็สิมื้อแหละ
ท่านบอกไปซื้อเอาจากเอาจีนนำ
อืม
โอ้ยายอ่ายาเนาะ
เบิดอยู่บ่ เบิดอยู่บ่เบิ่งหาป้าเบิ่งดูโอ้ ยังน้อยหนึงเอากินให้มันเบิดลูก
ยัง
แน่ไผกินเก่งวะนี่
พี่
ผู้เด้ผู้ผู้
นั่นเด้
อืมเบิดแล้วเนี่ยนี่
อ่าผู้แป้งเลย
นี่
ผู้สาวแป้งกินเก่งกิโลบ่จัก
เออ จะแบ่งกินกิน
เบิ่งหาผู้นี้เด้เบิดแล้วหรือยัง เบิ่งเบิ่งยาเบิ่ง อุ้ยยังหลายเติบอ่ะ
ผู้นี้เรียบร้อยสิกินอีกติลูกกินอีกติ
เออ หิว
บ่เบิดดอก
บ่
กินอีกติ
ของตะเกาแม่มันทันเด้แม่มันชงนะแก้วอันนั้นน่ะ
เออกินอีกกินอีกกินอีกก่อน
นั่นเด้แก้วนมนะแม่มันชงนั่นเถื่อจากเต็มนั่นได้เบิดได้มันเขากินน่ะแก้วนมน่ะขวดนมอันน่ะ
เอา เอาหลอดเดียวเอาหลอดนี้นั่นน่ะ
แม่มันชงให้กินนมผงอันเด้
ไป
กูละขวดละขวดแล้วแล้วกะย่อกินไผกินมันแล้วแล้ว
เอ้ยไปมัน
เออ
เอาลูก
สิเต็ม
เออมากินข้าวก่อน
ยังกินนมผงบ่
เออยาเต็ง
เออหั่นน่ะ
เออ
อืม
คิดว่าซุเพิ่นยานมผงแล้วนะ
อืม
กินนมผง
ต้องซื้อมาให้แต่ด้นๆเลยนุ่มพง
อ๋อปกติก็คือจังหวัดแต่เก่าคือกินนมแล้วแต่ซอย
แม่มันชง
แต่มันมันเปลืองบ่
เปลือง
เปลืองแล้วเขาชงแต่ก็ได้ผู้ละขวดยาวๆแล้วนะเบิดนะฮะนะ
อืม
อืม
คนละขวดละขวดโลด
เดี๋ยวนี้มันกินแต่ยามกลางเว็นกลางคืน
ว่าแล้วมันยังกินสำนัก
เออใหญ่เลย
อืม หยิบกินลูกหยิบกิน
มันใหญ่บ่แห้ง
ปีหน้าปีฮื้อไปกับมันไข่ดอกเนาะ
อืม
มึงแม่ยังกินอ่ะ
บ่อนบางมา
บ่จังหน่อยก็ออกได้ดอก
อืม
ทายแม่ก็จะเบิ่งอยู่ซะล่ะ
<laughs> ได้แล้วเครื่องเนาะได้พูละสองสูตรได้พูละสองสูตร
รอดรอด คือกินนานเบิดแท้เจ้าน่ะฮะ
เฮ้ย
รักลูกมานมเลย
เอ้ย อันนี้เพิ่นให้เออเออเออบานนี้ให้บานนี้โอ้ยบานนี้ย่านบ่าไว้ <laughs> ย่านบ่าไว้
กิน
ย่านบ่าไว้
เอาใส่เอาใส่
อันยังกินอยู่เนาะ คือเพิ่นเปลี่ยนชื่อแล้วเนาะอยู่นำแม่น้องวิน่ะก็คือชื่อชื่อแป้ง ຊື່ ຊື່ປຸ້ຍน่ะคือเสื้อสีชมพูเนาะพี่น้อง
ของไผ ของไผนี่
ยังสิจื่อง่ายๆ
ฮะ
แล้วก็ชื่อ ชื่อหยังก็
อ่ะกินมาเบิดบ่
ชื่อปู
กินมาเบิดเลย
ชื่อปู เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนชื่อพี่น้องตะกี้น่ะเพิ่นชื่อฟ้าฝนฟอยเนาะ
กินมาเบิดเอาให้ไผนี่ ให้ไผ ให้เอื้อยจะบ่
ฟ้าฝนฟอย แล้วบัด บัดนี้เพิ่นสิ เพิ่นมาเปลี่ยนชื่อใหม่คือแป้ง
ยังเต็มเอ้ย
ปุ๋ยปูอ้าย
เหียเลย
<laughs>
เหียเลย
บ่มี
เอามันยังเต็มเลยอะไรเจะอย่าแกะอีกไหน
กะฮักได้จักปีแหละนางสม
ปีสิบเดือนเลย
ปีสิบเดือนกำลังสิเข้าสองปี
ยังอีกสองเดือนก็ได้สองป
เอี อ ยังอีกสองเดือนก็ได้สองปีแล้วเนาะพี่น้อง อ่า นี่ก็คือขอบคุณผู้อ้ายใหญ่ใจดีจากสหรัฐอเมริกาหลายๆเนาะที่ว่ายังคิดเห็นลูกคิดเห็นหลานที่ว่า โอ้ยามหนาวแล้วเพิ่นว่าฝากเงินมาซื้อให้เนาะพี่น้อง ก็ลูกหลานก็ได้รับแล้วเด้อที่อ้ายได้ส่งมาให้นี่ก็
อุ่นๆนะ อุ่นนะ
คือมีจำ นี่ก็คืองบเพิ่นอ้ายอ้ายที่เพิ่นส่งมาให้ก็คือหนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะพี่น้องก็คือแตกเป็นเงินลาวก็เก้าแสนเศร้าหาพันกีบเนาะคือเพิ่นว่าให้เอาจำเงินจำนวนนี้เนาะมาซื้อสูตรให้แพทย์สามน้อยแล้วก็ให้มีผู้แพนด้าแล้วก็ให้น้องวิรดาเนาะพี่น้องส่วนที่เหลือก็คือเป็นน้ำเมือกน้ำมันให้สาวลาวเนาะพี่น้องแล้วก็บัตรเติมเงินเนาะบัตรเติมเงินเดี๋ยวเดี๋ยวเราจกบัตรเติมเงินก่อนพี่น้อง นี่คือบัตรเติมเงินเนาะที่อ้ายเพิ่นสนับสนุนแบบ
คาเน็ต
ค่าอินเทอร์เน็ตเนาะก็ขอขอบพระคุณอ้ายใหญ่ใจดีเฮาหลายๆเนาะก็คือจำนวนสูตรเนาะพี่น้องก็หกสูตรของน้องแฝดสามเด้อพี่น้องหกสูตรแล้วก็สูตรละสามสิบพันกีบเนาะพี่น้องคูณสามสิบพันกีบคูณหกก็เป็นแสนแสนแปดสิบพันเนาะพี่น้องแล้วก็เสื้อ
หยาเอ้ยของน้องหุ่นของเจ้าโอเค
เสื้อของน้องแพนน้องผู้น้องน้องวีเนาะสี่สิบห้าพันกีบเนาะเพราะว่าเพิ่นโตใหญ่กว่าเด้เพิ่นสิราคาต่างกันเนาะพี่น้องก็สามโตก็แสนสามสิบห้าพันกีบเนาะแล้วก็ส่งส่งน้องแพนน้องผู้ก็สามโตผู้ละโตเนาะโตละเก้าพันกีบก็หกสิบพันกีบเนาะพี่น้องแล้วก็นม
อ่า อูเอา กินเบิดจะ
แลคตาซอยนี่แหละพี่น้องนมแลคตาซอยสองสองสองเอียงก่อนสอง
แกะไหม
สองแก๊ส
ลังสองแก๊สเนาะสองลังสองแก๊สเนาะพี่น้องก็คือแก๊สละ
ไปใช้ไปใช้ อ่าอ่าอ่า
ห้าแปดสิบห้าพันกีบก็คือแสนสองสองกล่องสองแก๊สเนาะ
อ่าอ่า อยากนั่งท่าแม่บ่
บวกใส่กันคูณสองเนาะแปดสิบห้าคูณสอง
เป็นไรลูกอ้า
เป็นเงิน
อ่าอ่า
หนึ่งแสน
อ่า
เจ็ดสิบพันกีบเจ็ดสิบพันกีบเนาะรวมทั้งหมดก็คือห้าแสนสี่สิบห้าพันกีบเนาะคือจำนวนให้น้องแฝดสามเนาะ
อ่า
กับกับน้องแพนน้องผู้เนาะที่เหลือน่ะก็คือเพิ่นให้เป็นค่าน้ำเมือกน้ำมันให้สาวลาวแล้วก็ทีมงานของสาวลาวเนาะสาวลาวคนบ้านนอกนี่แหละพี่น้องแล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ตเนาะก็ขอขอบพระคุณอ้ายใหญ่ใจดีเฮาหลายๆเด้อที่มาอุปถัมภ์ในช่องนี่แหละพี่น้องที่ว่าอุปถัมภ์ค้ำชูคือเพิ่นซอยค่าอินเทอร์เน็ตแล้วก็ขอขอบพระคุณอ้ายขอขอบพระคุณลุงแน่ลุงขอบพระคุณเด้อขอบพระคุณเด้อลูกเอ้ยโอ้ยลูกหลานเศร้าอันนั้น
ขอบพระคุณ เพิ่นใหญ่เลยเด้
อุ่นแล้วอุ่นแล้วเพิ่นใหญ่แล้วบ่ให้จับพี่น้อง
เพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นก็เพิ่นก็บ่อยากให้อุ้มมาได้เพิ่นก็อยากแคะแน่เพิ่นใหญ่เลย
แม่น นี่เบิ่งดูอุ้ยได้หมวกงามอีหลีหมวกขอบคุณอ้ายใหญ่ใจดีหลายๆเด้อขอบคุณเด้อลุงเด้อขอบคุณเด้อเพิ่นว่าบ่ให้ใส่เพิ่นว่า
เพิ่นดึงออก
เพิ่นเออเออเพิ่นว่าเพิ่น
เพิ่นบ่ให้เอื้อยเพิ่นใส่หมวกเพิ่นดึง
เออ
อ๋อ
คลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
เพิ่นก็บ่ใส่เด้ ไม่ลูกมัน
ให้แน่เด้อขอขอบพระคุณอ้ายใหญ่ใจดีเฮาหลายๆเดี๋ยวตอนนี้พี่น้องเฮาก็ได้หับแล้วเนาะลูกหลานเฮาก็ได้หับแล้ว
มีหยังลูก
ส่งเสื้อกับผู้ละสองสูทนี่แหละอ้ายคือคือตัวนี้คือบ่ได้มีหมวกเนาะนี่เป็นสูทสามสูทเนาะอันนี้สามสูทคือกับสามตัวนี้ก็สามเพราะว่าใส่ให้เพิ่นแล้วเพิ่นมาฮอดแล้วก็ใส่แล้วบ๊ายบายเด้อขอขอบพระคุณหลายๆบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
พี่ลูกมาพี่ เอามีถุง มีถุง
บายไหม
บ๊ายบายบ๊ายบายโอ้ยบ๊ายบายเด้อค่ะนี่คือสาวปุ๋ย
ปู
นี่คือสาวปู
ปีเสาแป้ง
ปู
อยาก
นี่คือสาวแป้ง
อยากช่วยเหลือแฝดสามก็ยังสามารถช่วยเหลือยังขาดเขินอยู่เนาะ
ยังขาดเขินหลายๆพี่น้อง
เพิ่นก็ สามคนเนาะลูกก็มันก็ขาดเขินในการเลี้ยงเนาะ
แม่น
บ่คือลูกผู้เดียว
ก็ยังช่วยเหลือได้ยังช่วยเหลือได้เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง
ฮ้อนบ่ลูก พี่นางฮ้อนบ่
เพราะว่าเอาสิเฮ็ดหยังลูก
ฮ้อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนเพิ่นว่า
แม่ก็เอ้ยถอดหมวก
เออโอ้ยยังให้เอื้อยถอดหมวก
โอ้ ยคนขี้ดื้อ
ก็ยังช่วยเหลือได้คือเก่าเพราะว่าน้องเพิ่นเบิ่งดูเพิ่นเบิ่งป้าเพราะว่าเพิ่นก็ยัง
นั่งอยู่
ยังขาดเขินหลายๆด้านบ่นางขาดเขินหยังแหน่ก็เว้า
หลายอย่างเลยรถเท่ากับคล้ายเลยดีรถเท่ากันเลย
เช่น
ขาดเขินนม
อืม ขาดเขินนมบ่
เป็นนมเป็น อาหารการกินเนาะเพราะเมีย
อาแม่น
อยู่เลี้ยงลูกได้บ่ได้ไปหาอยู่หากินได้
แม่นแม่นบ้านเราก็
เป็นลูกผู้เดียวก็ยังยากเนาะคุยไปนำได้อยู่อันนี้สาม
<laughs> จักสิกุยเป็นแนวใดเนาะ
ไป จักสิแล่นไปทางใดแน่ได้สามคน
จาก แล่นไปคาห้วยคาห้องไปทางใดเออจึดๆๆงอแงแล้วงอแงแล้ว
เอ้ย
นอนแล้วข้างนอก
โอ้เพิ่นอยากนอนแล้วพี่น้องสาวลาวก็บ่กวนน้องเพิ่นละให้อยู่ดีมีแรงเด้อลูกหลานก็ อืม กินนมกินนมแล้วแหละสินอนบ่ลุง เออเออพี่น้องให้ให้เบิ่งให้เบิ่งนี่แหละคันได้ให้หนึ่งแล้วคือสองสามสี่เลียนกันแบบนี้แหละพี่น้อง
เขาว่าอ้าย
เออสองแล้วพี่น้องสองแล้วให้สองแล้วพี่น้อง
นอนไปไปนอนไป
ให้ฮอดสามแล้วบาทนี่
อย่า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 
โอ้
เอากอดกอดกอดก่อนกอดก่อน
กอดก่อน เพิ่นบ่ให้กอดพี่น้องเพราะว่าเพิ่นใหญ่แล้วเอาพี่น้องเบิ่งเบิ่งปุ่มสามคือเบิ่ง
เวลาแอบแล้วเพิ่นก็อยากแอบนำกันเด้เนาะเพิ่นอยากแอบนำกัน
แอบเบิดสามเลย
เพิ่นเป็นแผดกันเนาะ เฮ็ดหยังเพิ่นก็อยากเฮ็ดคือกัน
<laughs> สังเกตเบิ่งเนี่ยพี่น้อง
เฮ็ด
ในใช้ผู้หนึ่งเด้
ยากแบบนี้เนาะนี่
โอ้ยผู้หนึ่งผู้หนึ่งตก
สิเอื้อเด้
เสร็จ นี่แหละพี่น้องเพราะว่าให้คนหนึ่งแล้วก็สิให้สองให้สามแล้วก็สิขึ้นตักแม่แบบนี้แหละปุ๊บปุ๊บ
ก็
<laughs> เพราะว่าลูกสาม
มีน้ำใจก็ช่วยเหลือกันได้เนาะพี่น้อง
เนาะ
น้ำใจไร้พรมแดนเนาะมาจากต่างประเทศขอบใจหลายๆเนาะ
แม่น ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะบ่ว่าอยู่ไทยหรือลาวสาวลาวก็รับบริจาคเบิดเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวลาวมีสองทางที่รับบริจาคแทด
เข้ามาช่วยเหลือเนาะ
ทักแชตสาวลาวมาได้ที่ Facebook หรือว่า Messenger เนาะพี่น้องบ่ว่าอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศสาวลาวก็รับเบิดเนาะการบริจาคเนาะเพื่อว่ามาช่วยเหลือ
ก็เลี้ยงลูกก็สองผัวเมียเนาะ
แม่น
อยู่สองผัวเมีย
อยู่สองผัวเมียบ่
นี่ก็ความขาดเคินก็ยังขาดเคินหลายอยู่เนาะ
แม่นอันนี้คือคือเรือนเพิ่นอยู่บ้านเนาะพี่น้อง ก็คือเป็นเป็นห้องโถงแบบนี้ก็อยู่แบบนี้เนาะ อ่ะป้าไปเมื่อเลยเด้อป้าเมื่อเลยเด้อเอาเอากินนมกินนมลูกกินนม นี่แหละพี่น้องให้อยากนอนแล้วให้อยากนอนแล้ว เฮ้ย
อืมเพิ่นให้นำเด้พี่น้อง
โอ้ยให้นำ
เราสิเมื่อแล้วเพิ่นละให้ <laughs> มิดมิดมิด
อึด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 ลูกอึดอึดอึด อึดอึด อืมว่าสิเมื่อพี่น้องเอ้ยให้นำบาดนี่
ว่าสิเมื่อเพิ่นให้นำ
เฮ็ดจังเลยดี
ลูกอ่า
เฮ็ดจังเลยดี
ผู้น้องสาวหลา
เออผู้น้องสาวหล่าให้นำสาวลาวพี่น้องเอ้ยอ่ะ <laughs> ไป ไปป้าเมื่อเลยเด้อบาทนี่เด้อ ป้าเมื่อเลยบ๊ายบายบ๊ายบายให้พี่น้องเอ้ยให้ชื่อชื่อ
อืม
เมื่อเลยเด้อ
เมื่อเด้อสิมาหาใหม่เด้อ
บ๊ายบายมาแล้วป้ามาหาใหม่ อืม เออสิอยู่อยู่ดอก